สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะมาแนะนำวิธีการซื้อขายกลยุทธ์การลงทุน ผ่านเว็บไซต์ Merkle Capital ทำง่ายๆไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ merkle.capital คลิกที่มุมขวาบนกดเข้าสู่ระบบ ให้ลูกค้ากรอกรายละเอียดอีเมลและ password ที่ลูกค้าใช้สมัครกับ Merkle หลังจากนั้นกด Login และคลิกที่มุมซ้ายบน ให้กดกลยุทธ์การลงทุนค่ะ เลือกกลยุทธ์ที่ลูกค้าอยากลงทุน และกดปุ่มลงทุนกลยุทธ์นี้ หลังจากนั้นให้ทำการโอนเงินผ่านธนาคาร online banking ไปที่หมายเลขบัญชีบริษัทที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ตรวจหมายเลขบัญชีและชื่อบัญชีก่อนทำการโอนเงินให้ถูกต้องด้วยนะคะ ใส่จำนวนเงินที่ลูกค้าโอนไป และคลิกเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดรูปสลิปการโอนเงิน หลังจากนั้นกดยืนยัน ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องทั้งหมด และกดยืนยันค่ะ รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้อง ภายในวันที่ทำรายการจะได้รับอีเมลยืนยันรายการค่ะ เท่านี้คุณก็สามารถเข้าสู่โลก Digital Asset ได้อย่างมั่นใจ ไม่ตกเทรนด์เพราะมีผู้เชี่ยวชาญดูแล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง LINE หรือเว็บไซต์ merkle.capital นะคะ